สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน ผู้ติดตามรัฐบาล ที่รอคอยรัฐบาลเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสิบหกพารวย channel เด้อพี่น้องเด้อกับช่องตาคุณพารวย ถ้าเกิดว่า บอก เอฟ ซี ไว้ว่าคันเกิดว่าหาช่องหนึ่งบ่เห็นก็ให้เข้าช่องหนึ่งมีสองช่องพี่น้อง ติดตามไปสองช่องก็ได้คือกันเนาะ ช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาคุณพารวย บัดนี้ก็ถึงเวลา สิเอา พญานาคสุดเก่งสุดเด่นมาให้พี่น้องเห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วเขาก็ งวดที่แล้วเขาก็ ตัวจอว่าแตกพี่น้องแตกตัวสำรองคือสามศูนย์ ลูกก็ให้ก็เลขวิ่งสามหนึ่งลูดอยู่นี่พี่น้องบนล่างเนาะ สิมีสิมีสาม มีสาม สามชุด เข้าในอันเดียวกันเลยไหม พี่น้องบ่สับสนนี่เนาะมันขีดกันไว้อยู่ มันจะมีชุดหนึ่ง ก่อนชุดร่องมาก็เป็นชุดสองชุดสามคือบนล่างหมดเด้อพี่น้องเด้อคือว่าปูเอาร่วมลงเลยเลยบ่ให้ ว่าสิเอาลงคือฮานอยนี่แหม บ่ให้ว่ามีมือละสุดละหยังมัน มัน มันลำบากย่ำทำคลิปทำ สูตร <coughs> ทำสุดลงมันหลายสุด เวลาก็บ่อำเอื้ออำนวยหน้าพี่น้องก็เลยลัดเอาเลยนะเอาลงมาให้ ในชุดเดียวเลยสามสูตรเลยมักสูตรใดก็เอาสูตรนั่นไหมพี่น้องเนาะ ของพญานาค ของ พญานาคดีอยู่ดีบ่แม่นบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อแม่นๆอยู่เด้อ ของวันที่สิบหกที่ ที่ผ่านมานั่น สามศูนย์นั่น ปูบ่ได้กลมปูเป็นขีดเป็นตัวร่องว่า มันจะสิมี รอบแรกก็สิมี เลขสามตัว สามตัวมาตัวบางเที่ยวก็มาแบบนั้นบางเที่ยวก็บ่มาเด้อพี่น้องเด้อสามตัวมาตัวบางเที่ยวก็จับมาสองตัว คันสูตรออกมาแล้วก็อันนี้ก็สามตัวมาตัวก็มี สามหกหนึ่งมันว่า จับคู่ให้ก็มีสามศูนย์สามสี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งหก วิ่ง สามกับวิ่งหนึ่งลูดแมันว่าพี่น้อง ในเข่าสาม จับคู่กะ เข่าตัวสำรองปูเด่นให้สิบสี่แมันว่า เข่าสามสิบตัวสำรอง ตัวสำรองก็สิมี สามศูนย์กับสามสี่ปูเด่นสิบสี่กลมสิบสี่ เข่าสามศูนย์พี่น้องก็ถือว่า ถือว่าแตกได้แตกเลยเนาะพี่น้องเนาะ แตกเพราะว่ามันบ่แม่นตัวกลับคันแม่นตัวกลับก็ถือว่าเข่านี่เป็นตัวตัวแตกเลยตัวจ่อเลย แตกสามศูนย์ ตรงๆพี่น้อง น่าติดตามวะเลขพญานาค ผู้ใดติดตามเบิ่งกะผู้ใด มักกะ ตามไปกันพี่น้องมันมีหลายสูตรของปูก็ได้ มาในสูตรที่สองกะหลุดพี่น้องจับ วิ่งสองวิ่งเจ็ดกะหลุดมีสองสี่สองห้าเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เลขสามตัวก็มีแปดสองสี่แปดสองห้า หลุดไปพี่น้องไม่ต้องเว้าถึงขันตัวหลุด ตัวหลุดบ่เห็น มานี่กะอันนี้ก็บนรางคือกันบนรางหมดล่ะพี่น้องมัน มานี่ก็สิเขียนย่อๆเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเข้าใจหนึ่งสองสามมาโลด เขียนอันหนึ่งก็เป็นอันหนึ่งมาโลด บนล่างกะ บนล่างก็เป็น วิ่งเจ็ดวิ่งศูนย์ลูดเจ็ดลูดศูนย์เด่น เข่าศูนย์พี่น้อง ได้สามศูนย์อยู่เนาะพี่น้องเนาะได้สามศูนย์แต่ว่าจับคู่เป็นสองศูนย์ซัดตัวหนึ่ง เป็นสองศูนย์สองหนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามให้สองกลุ่มนี่พี่น้องเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์กับสองศูนย์ก็เป็นตัวดังคักแท้ดิ งวดที่แล้วมันว่าสองศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อให้เข้าใจกันเด้อบัดนี้เอามาให้เบิ่ง เอาสุดเก่าสุดที่มันผ่านแล้วมาให้พี่น้องเบิ่งให้เห็น ว่า อยู่อันใดเข้ามีตัวเดียวนี่มีอันเดียวนี่บ่เข้าสามสามสูตรบ่เข้าสูตรเดียว เอาลงนำกันหมดเด้อคือฮานอยนี่ล่ะแต่ว่าเป็นของไผของมันนี่ เป็นของไผของมันสูตรไผสูตรมันแต่ว่า มันย่อเวลาแม่พี่น้องบ่ต้องเอามาเล่าลงหลายเทีย ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายเทียเบิ่งทีเดียวเลยสามอย่างเลย ให้พี่น้องจัดเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้ว มื้อนี้ของวันที่ สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันพ้นเดือนนี้ออกสามเทียเนาะเดือนนี้เนาะ ของวันที่สามสิบเอ็ด มีเลขวิ่งเลขเคียงมาโยเลขวิ่งกับมา เอาเลขวิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปหลายแหละไปเวลางับไปหลายแน่ละ เลขวิ่ง เลขวิ่ง วิ่ง หนึ่ง กับแปดพี่น้อง หนึ่งกับแปด เลขวิ่งนี่รอบที่หนึ่งนะพี่น้องนี่เด้อ ให้พี่น้องเข้าใจเลยว่ารอบหนึ่ง สิเขียนไว้อยู่ดอก หนึ่งกับแปด หลุด สุดหนึ่งวางสิรถ มีสาม มีสามสุด เขียนบนรางไว้ให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอาไว้นี่ละบนรางน้อยๆไว้ บนราง หนึ่ง ต่อไปสิบ่ได้เขียนเด้อ รอบต่อไปสิเขียน แต่ตัวเลขลงเลยเป็นรอบหนึ่งรอบสองขีดกันไว้อยู่ดอกพี่น้องเนาะเข้าใจเด้อ ผู้ใดเบิ่งก็ให้เข้าใจพิจารณาเบิ่ง มักสูตรใด สูตรใดงามสูตรใดดีสูตรใดเก่ง ก็ ตัวกลมก็สิมี มีอยู่ดอกพี่น้องตัวกลมก็สิมีบอกอยู่ สูตรที่หนึ่ง จับคู่ เด่น เพิ่น วิ่ง หนึ่งวิ่งแปดเด้อจับคู่ จับคู่สูตรหนึ่ง แปด หกหนึ่ง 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 แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เก้าแปด เก้าแปด แล้วก็ เจ็ดแปด เจ็ดแปด มีสามตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวจัดให้นำ ห้าหกหนึ่ง พิจารณาเบิ่ง สามตัวเต็งต้นพี่น้องห้าหกหนึ่ง วันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าก็ยังหลายมืออยู่ดอกเนาะ บ่ออกบ่ลงเร็วลงเร็วหมดก่อน ไปไปปลายยกผลบ่มีเลขสิลงให้รัฐบาล กูก็เลยลงไปเรื่อยๆเอาแต่ว่าก็สิลงให้หมดสุดๆนั่นนะพี่น้องที่มี ที่จัดเข้ามา ที่คำนวณสูตรคำนวณเคยผ่านไปสุดๆสุดๆก็จะลงสุดๆนั่นแหละ แปด ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง อันนี้ของ อันแรกรอบแรกเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ยังนอกสะดุด ปักปักจุดใจนี่สงสัยที่เป็น เม็ดฝุ่น เดี๋ยวจังบอกทีเดียว ตัวเก่งตัวกลมนะพี่น้องเนาะเอาหมดจุดรอบก่อน อันนี้รอบที่สองเขียนตัวหน่อยๆไว้รถดอก บนล่างคือกัน บนล่าง รอบที่สอง แต่ว่าก็ของวันที่สามสิบเอ็ดคือกันหมดเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจเด้อ รอบสองพอดีไปยับไปบ่แม่นนี่ มันมีสามสูตรเอาลงเอาลงน้ำกันซื่อๆไหม เพื่อมันบ่เปลียงเวลาได้เว้าหลายเทียซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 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 สี่สาม สี่สามหลุด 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 หลุดสี่หลุดสาม นี่ของปูหมักอยู่เด้อมันสิมีตัว กลมให้พี่น้องอยู่หรอก ตัวเด่นอยู่ มีตัวเด่นจุดเด่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ในบัดนี้ก็ มียังละบ่หลายตัวเด้พี่น้องอืม ของ เอ สูตรสองสูตรสองก็มี สี่ห้า เดี๋ยวจังเบิ่งตัวกลม สี่ห้าแล้วก็ สี่แปด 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 อย่างละสี่คู่บ่หลายพี่น้อง อย่างละสี่คู่บ่หลาย หกสาม หกสาม เจ็ดสาม เจ็ดสาม เดี๋ยวเขียนสูตรเบิ่งจะเข้าก่อนพี่น้องเลย บ่เห็น ศูนย์ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สูตรสอง สี่คู่ผ่านแล้ว สี่คู่ผ่านไปแล้วเด้อ สี่คู่ นี่คือของสูตรสอง ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ารุ่นของดี แต่ว่าให้ ใส่จิตวิทยาของเจ้าของนำแน่ <laughs> สิลง อยู่สูตรใด <laughs> มีสามสูตรตกกลมกับว่ามีกิ๊กโตดอก อันนี้สูตรสามอันนี้บนล่างคือกัน เขียนให้ละเอียดละเอียดก่อน เขียนบ่ละเอียด เดี๋ยวพี่น้องบ่เข้าใจ สูตรสาม สูตรที่สาม วิ่งเขาก่อน วิ่ง วิ่ง สี่ สี่วิ่งเก่า วิ่งสี่วิ่งเก่า หลุด หลุดสี่หลุดเก้า เดี๋ยวก็สิได้เบิ่งตกกลมตัวเด่นนะนะพี่น้องเนาะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆสิ สำรวจให้แล้ว ว่ากี่คู่พี่น้อง สี่วิ่งเก้า วิ่งสี่วิ่งเก้าก็จับคู่อันนี้มีหกพี่น้องอันนี้มีหกคู่อยู่เอ้าพยังเสียอ่อน ปากกาแดงไปเขียนอย่างเงี้ยอันนี้หกคู่พี่น้อง จับคู่ก็มี สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสี่หก สี่หก สี่เจ็ด สูตรนี้มีหกคู่ สูตรมีสี่คู่มีหกคู่มีหกคู่มีสูตรสุดท้ายนี่พี่น้อง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าหก เก้ากับสี่นี่คู่เก่งเด้อพี่น้องเด้อสูตรสุดท้ายนี่ มักเป็นชีวิตจิตใจคือสี่กับเก้านี่ล่ะปูจัก มัน เป็นอาจสิมาคู่กันหรือว่าอาจสิมา เป็นตัวคุ้มหมู่ก็ได้เก้ากับสี่ คันสิเด่นให้ดอกจักโตอยู่ตัววิ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด บางสี่กับเก้านี่สองตัวนี่เด่นได้หมดทุกตัวพี่น้อง เอาให้เด่นทั้งสองตัวเลย จังว่าเสียเปรียบกัน เพราะว่ามักเป็นพิเศษสองตัวนี่ สองตัวเก่านี่ สี่นี่ก็เด่น อ่าเอาไปเด่นตัวนี้ก็เด่นสี่อีกนี่ จับเอาสี่เลยนี่ นี่ อ่าพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อเบิ่งบาดนี่สิกลมแล้วเด้ สิจัดกลมแล้ว รอบแรก จัดกลมก็คือแปดหนึ่งพี่น้อง จัดกลมแปดหนึ่ง งานบ่นี่แปดหนึ่งงานบ่ แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง ดีกันวะ บ่เอาแปดหนึ่งเอาแปดหนึ่งตัวกลม กลมแปดหนึ่งล่อง ล่องเก้าแปดพี่น้อง บัดนี้ แต่ว่าเลขชุดนี้มันบ่ค่อยออกปานใดเนาะพี่น้องเนาะเลขชุดนี้ ตัวเด่นตัวกลม ตัวกลมเจ็ดสาม ที่ปูว่ามันออกยากคือ ห้าสี่กับสี่แปดไหม มาตัวบ่งามเนาะพี่น้องเนาะโดนๆจังออกเทื่อหนึ่งเอาเป็นตัวรองซะ เป็นตัวรองซะเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเด่นสี่นั่นละรองสาม แต่ว่าฟันเจ็ดสามดีกว่าเนาะ ฟันเจ็ดสาม มานี่ก็ตัวล่างไอ้ สูตร สูตรสุดท้ายพี่น้องบัดนี้สูตรที่สาม เก้ากับสี่นี่เด่นทอกันเลย จัดไปเลยพี่น้อง ตัวเก่งตัวเด่นตัวเก่งตัวนั้นจัดเลย กลม สี่หนึ่ง บ่กลมดอกนี่เอาตัวนี้เป็นตัวร่องสำรองเด้อ สี่หกมันบ่ออกยาก เอาเป็นตัวกันไป แล้วก็ จุดนี้มากกับเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เดี๋ยวตำรามาเบิ่งก่อน ตำราถอดมาเบิ่งก่อนพี่น้องหลักเก่านี่มีตัวใดเนี่ยมักเก้า มักเก้าพี่น้อง มักเก้ากับสี่เป็นชีวิตจิตใจเลยเที่ยวนี้รอบนี้เนาะ มักเก้ามักเก้า หวยออกวันจันทร์ กลมนี่เก้าเกตนี่มาเต็งหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ เด่นเลยเขียนเด่นไว้ กลมเด่นพร้อมเด่นกว่าหมู่ เด่นกว่าหมู่คือ เก้าเกต เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อ ผู้เข้ามาใหม่ผู้ติดตามใหม่ก็ กดกระดิ่งติดตามไว้พี่น้อง มาแล้ว ของพญานาคเก่งๆเที่ยวที่แล้ว แตกสามศูนย์เต็มๆเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอก ชุดหนึ่ง ชุดที่แรก จับลงนำกันเลยสามชุด ชุดที่แรกวิ่งลูดหนึ่งลูดแปด จับคู่ก็มีหกหนึ่ง แปดหนึ่งแปดหนึ่งกลมเด่น เน้น เก้าแปดเก้าแปดตัวสำรองพี่น้อง ตัว กับเกตแปดกับตัวสำรองตัวกัน สามตัวนี่พี่น้องพิจารณาเอาอยากจัดตัวใด ก็จัดเนาะพี่น้องเนาะก็สิจัดตัวนี้แหละเนาะแม่นว่า เพราะว่า มันอยู่ตัวกลมเด่นคู่กลมเด่น สามตัวมีจัดสุดแหลกสุดสองมาบ่มี สุดที่สอง วิ่งสี่วิ่งสามหลุดเด่นสี่พี่น้อง จับคู่ก็มีสี่ห้า ตัวร่องเป็นร่อง สี่แปดเป็นร่อง หกสามเป็นตัวกันเกตสามเป็นตัวเก่งพี่น้องเกตสามตัวเด่นเด้อตัวเก่ง สุดที่สาม วิ่งรูดสี่กับเก้ารูด กลมทั้งสองตัวเลยทอกันมับเลยพี่น้องเด่น จับคู่เด่น จับคู่มี สี่หนึ่ง กลม เด่นเลย สี่หก เป็นตัวรอง เป็นตัวกันตัวกัน สี่เจ็ดเป็นตัวรองเด่น เก้าหนึ่งก็กลมเด่น เก้าหกก็ เป็นตัวกัน เก้าเจ็ดนี่เป็นตัวเด่นสุดๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวเด่นกอมูในกลุ่มกลม ให้สามกลมอันนี้ นี่ละพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเอา เข้ามาแล้วก็พิจารณาเบิ่งว่าสิจัดอยู่สูตรใดเด้อแต่ว่าเข้าแท้สามสูตรนี่ จักสิอยู่หม่องใดจับใส่กันเบิ่งเด้อ ตัวใดมันใกล้เคียงกันตัวใดมักตัวใดมักก็จัดตัวใดขัดก็ผ่าน ไปหาลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อย่ำลอตเตอรี่กำลังหลายอยู่ดอกแผเต็มแผงอยู่เดี๋ยวนี้ มันจะเริ่มขาย พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง ตัวใดมักก็จัดตัวใดขัดก็ผ่านให้พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้มีโศกโศกมันมันกันสุขูทุกคนเด้อมีโศกมีลาภกันทุกคู่ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพ้อกันใหม่สูตรต่อไปสวัสดี